สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดี วันหยุดสบายๆนะครับสวัสดีพี่ๆนาๆทุกท่าน นะครับผม วันนี้ขอเชิญทุกท่านมา พับกบพบกับ นะฮะ Isuzu All New Highlander นะครับผม ตัวสูงนะฮะยีราฟซิ่งยีราฟซิ่งนะครับวันนี้พี่ลูกค้า วิ่งตรงมาจากระยองระยองนะครับ วันนี้มาจัดสเต็ป งานโปรโมชั่นแถมท่อนะฮะแถมท่อนะครับแล้วก็อุปกรณ์แต่งอื่นๆนะครับเดี๋ยวค่อยๆไล่ดูรายละเอียดกันนะฮะ ยินดีต้อนรับพี่ๆนะเรียนเชิญครับอ่ะ งานเลเซอร์หยอดแดงนะครับ9นิ้วครึ่งนะวันนี้ special นะครับพิเศษคุณลูกค้าบอกว่าขอเป็น9นิ้วครึ่งทั้ง4ล้อ ได้ครับเผื่อว่าจะไปสลับยาง ได้เลยจัดให้นะครับแล้วก็รัดด้วยยางไทยนะครับมายางระยองเหมือนกันนะฮะก็อดซิลล่าดีเซนติ265 60 18 ยาง ปี 2020 เรียบร้อยกลับหัวนิดนึง สวัสดี FC ภูเก็ตนะครับพี่ดานุพลสวัสดีครับพี่ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนี่ฮะ นี่ครับแดงๆเลย Made in Thailand ดีเซนติ นะครับ ดีเซนติ นี่ฮะลายแซบๆซิ่งๆแบบนี้นะครับอ่ะโปรโมชั่นท่อนี่ฮะ อยู่ใกล้มือตรงนี้เองนะฮะ แถมเลยนะครับ แถมเลยแล้วเหมือนเมื่อวานอีกแล้วคุณลูกค้าวันนี้บอกว่าขอเพิ่มในส่วนของพักกลางนะครับเอาเสียงนุ่มๆทุ้มๆหน่อย นะฮะได้เลยได้เลยนะครับ นี่ฮะ อ่ะชุดฝาปิดดุมล้อ แถมยืดเยื้อยืดยาวกันมาเลยทะลุข้ามปีเลยนะครับฝาปิดดุมล้อไม่ต้องซื้อเพิ่ม ใส่ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้เลือกเป็นสีน้ำเงิน นะฮะอุปกรณ์อื่นๆปลอกกันสั่นน็อตล้อฝาครอบเบรกนะครับอุปกรณ์อื่นครบนะฮะแล้วก็อ่ะเหมือนเดิม นะฮะ Highlander จบข่าวครับเรื่องความล้นไม่มีแน่นอนเพราะว่ามีโป่งล้อ นะครับธรรมชาติของรถมีโป่งล้ออยู่แล้วสบายใจหายห่วง นะฮะฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับอ่ะ ในเมื่อแถมท่อพอแถมท่อปุ๊บนะท่อมูลค่า 4,500 บาทนะครับ 4,500 บาท นี่ฮะแบบนี้แถมเลย นะฮะสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับถึงสิ้นเดือนนี้ ในเมื่อแถมท่อแล้วอ้าว ตังเหลืองบเหลือทำอะไรครับเพิ่มนี่ฮะนี่เพิ่มในส่วนของค้ำหลบป้ายทะเบียน นะครับแล้วก็ กรอบป้ายทะเบียนด้วย นะฮะงบมันเหลือ เพราะเราไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อท่อตั้ง 4,500 แล้วใช่ไหม นะฮะได้ฟรีๆ นะครับสวัสดี พี่รักที่ไม่เคยลืม <laughs> ชื่อเฟซพี่นี่ นะ หวานเจี๊ยบเลยนะครับ นี่ครับงบเหลือนะได้ท่อนี้ฟรีไปแล้วใช่ไหม ได้ท่อนี้ฟรีนะครับ พองบมันเหลือนี่จัดนี่เพิ่มเลยครับ ค้ำหลบป้ายทะเบียน นะฮะงานได้สีงานได้สีนะครับอันนี้งานได้สี นะครับแล้วก็ กรอบป้ายทะเบียนนะครับกรอบป้ายทะเบียนไทเทเนียม นะฮะแบบนี้เลย งบมันเหลือครับงบมันเหลือ มีเพิ่มอีก นี่ครับนี่กำลังติดเลยโลโก้ไทเทเนียมไปอีกไงเป็นไง 4,500 ไม่ต้องจ่ายครับงบเหลือปุ๊บ จัดนี่แจมๆอีก นะฮะ พี่ๆนะท่านไหนสนใจนะครับรีบเลยรีบเลย วันนี้วันที่26หรือเปล่า นะฮะ26เหลือเวลาประมาณ5วันรวมวันนี้ด้วย6วันนะครับมา ใช้สิทธิ์ใช้โปรกันนะครับ นี่ แจ้งเลยนะครับแจ้งเลยเปลี่ยนล้อแม็กเปลี่ยนยางนะฮะล้อแม็กยางซิ่งซิ่งนะครับทุกลายนะฮะ TE 37 RPF 1 IE 30เวล นะครับแถมท่อแน่ จัดโปรแบบ โปรมันก็ไม่โหดหรอกครับ <laughs> แต่แบบอยาก ให้พี่นะได้ หล่อแบบ แรงๆไปเลยนะครับนี่ท่อเดิมนะครับท่อเดิม นะครับ คุณลูกค้าเดินทางมาจากระยองเลยนะครับตัดเครื่องให้พี่ฟังหน่อยที่เสียงทุ้มๆอย่างเงี้ย เมื่อวาน2ลำก็ใส่พักกลางเพิ่มนะครับวันนี้คุณลูกค้าบอกว่าขอเพิ่มพักกลางด้วย นี่ฮะเพื่อความสบายใจในการเข้าด่านเพิ่มพักกลางเข้าไปเสียงมันจะนุ่มแบบนี้ครับพอมีพักกลางแล้ว นะครับแต่ปกติ รหัสนี้เครื่องตัวนี้ ถ้ามีพักกลางนี่เสียงแซบแน่นอน ลองเบิ้ลฟังหน่อยครับ ประมาณนี้ครับ จะเอาตรงไหนมาถูกปรับถูกจับครับเพราะเสียงมาไม่ถึง95เดซิเบลแน่นอนมีพักกลางด้วย นะครับเสร็จเรียบร้อย เป็นไงฮะ นี่ฮะล้อไม่ล้นล้อไม่ล้นล้อไม่ล้นนะครับ ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูโลโก้ติดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นตรงรุ่นนะครับของ All New นะครับไม่ใช่ของ พารานุภาพนะฮะอันนี้ นี่ฮะตรงรุ่นเลย เป็นงานไทเทเนียมนะครับ งานได้สีไทเทเนียมเลยอย่างนี้อย่างนี้แจ่มๆโอเคยังไงก็ฝากติดตามนะฮะทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook ที่มีคอมเมนต์สอบถามเข้ามานะครับจะได้เป็นแนวทางกันเนาะลำนี้หน้าเท่าเดิมหลังเท่าเดิม ลองสังเกตดูว่าซุ้มล้อใกล้เคียงครับ เห็นไหมฮะใกล้เคียง นะแบบนี้ ถ้ามันใกล้เคียงแล้ว เราก็ไม่ต้องไปเปลืองตังค์เสียเงินเปลี่ยนตรงเตงเพิ่มนะฮะแต่ถ้าตูดมันโด่งขึ้นตูดมันดันขึ้นนะครับก็มีวิธีแก้โดยการเปลี่ยนตรงเตงนะครับแต่แนะนำ พยายามหลีกเลี่ยงการดัดแหนบนะครับดัดแหนบจะทำให้ค่า K เปลี่ยนแปลงไปนะฮะค่า K จากแรงงานโรงงานนะครับผม นะฮะความนุ่มนวลหายไปแน่นอนถ้าเกิดไปดัดแหนบนะครับก็ตอนนี้มีตรงเตงมา support แล้วนะครับก็มาใช้วิธีโหลดกับการใช้ตรงเตงดีกว่านะครับ อย่าไปดัดแหนบเนาะ ประมาณนี้ นะครับ นี่ฮะงบเหลือ พองบเหลือจัดเพิ่มฮะ อย่าลืมนะฮะ Jack Automax นะฮะ แต่งครบจบเลยนะครับแต่งครบจบเลย นะครับ ทั้งล้อแม็กนะทั้งท่อทั้งจัดทรงนะครับงานอุปกรณ์ไทเทเนียมอื่นๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวอีกลำหนึ่งกำลังถอยหลังมานะครับ ลำนู้น 1.9 ลำนู้นน่าจะมาอุด EGR โอเคเดี๋ยวจัดให้นะครับขอบคุณมากขอบคุณมากที่รับชมนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวจบคลิปนี้ก่อนแล้วกันพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีนะครับขอบคุณครับ